ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน กับ วันหยุดวันพักผ่อนสบายสบายยามสายสายเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีไปทักขอบคุณทางเกาหลี สวีเดน อ่ะต่างประเทศ ที่คอมเมนต์เข้ามา มื้อนี้ก็ นัดก็มี เมนูมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่ว่าเมนูที่คือ มีมีผู้อยากมีผู้อยากอยาก อยากกินแกงขี้เหล็กใส่หนัง หลายๆว่าซั่นเฮ็ดให้เบิ่งแหน่นะ ว่ามีผู้สิชิมอยู่ก็เลยได้เอาไปจัด ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางแถวนครสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องอาศัยไผเพิง ตลาด แถวในโซนที่อยู่นี่แหละครับ ใส่หนัง หนังควายสองถุงเลยใส่หนังหลายๆครับขี้เหล็กสามห่อ มีบักแข้งบักพริกนำ แล้วก็เครื่องต้มยำ มันจะออกแบบแกงแบบข้นๆ หนังหลายๆใส่บักเขือบักแข้งลงไป เน้นหนังว่าเถาะ ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวจัดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จังมีนี่ น้ำยานางก็ซื้อสำเร็จเลยครับข้านและตอนนี้ ข้านงมแล้วครับใส่บักขาหอมๆจักหน่อย ผมว่าเมนูนี้มันน่าจะโอเคนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวขอเวลาเตรียมเครื่องก่อนนะพี่น้อง พี่น้องเตรียมเครื่องเตรียมเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิง ขี้เหล็กยังขมต้องต้มอีกจักหน่อยนะพี่น้องโอ้ยข่อยชิมเบิงวางยานี่ขมขึ้นขมติดคอพะนะ แล้วก็หนังเพิ่นเฮ้ย บ่หน่อยบ่หน่อยบ่หน่อย หลังจากนั้นกับน้ำขี้เหล็ก แกงหม้อใหญ่ๆ ก็มีพริกหลอนำ ตามด้วย มะแข้งมะเขือพวง ใส่ ตะไคร้ใส่หอมใส่ชะอมน้ำมา ใส่วางรส ต้มเอาอีกเอาอีกจักหน่อยเนาะข่อยซิมเบิ่งยังขมอยู่พี่น้อง แสดงว่าเขาลวกมาแล้วก็มาขายเลยแต่ว่าต้องต้มให้มันเปื่อยๆอีกจักหน่อยก่อน ต้มน้ำทิ้งก่อน บ่ซั้นแล้วกินบ่ได้เดะมันสิขม เราต้องมาซ้ำอีกเทื่อหนึ่ง ผู้ลางคนก็มักกินขมแกงเลยว่าซั่นโอ้แต่ข้อยบ่ได้เดะ มันต้องขมแต่ขมออกน้อยๆบ่แม่นว่าขมแบบยาวเลยบ่ไหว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  ขอเซากลืนบ่ได้ครับแบบโนเฮโลสารคาพี่น้อง เอาใส่หม้อเลยน้ำข้นคักเลย เออ เอาแบบข้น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  ขี้เหล็ก แต่สำนี่ละปั้นแล้วต้มสองน้ำผมพี่น้องขมอยู่ เลยต้มโดนๆลงเลย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว คนคนคน เสียดายเสียดายแต่ เขาเบื่อไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาบัด อืม เดี๋ยวถามเดือดกันนะพี่น้องเนาะมันเดือดบุบๆนิดหน่อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยคนบอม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 อยู่ หนังก็สิใส่ที่หลังเด้อเพื่อผู้บ่กินหนังแต่ก็สิปรุงให้เบิ่งแค่ช่วงแค่พักเด้อ ชิมก่อน อืม รสชาตินี้เลยที่ต้องการ ลงเลยบัดนี้ อืม เออ อืม ปาด ใส่ผักขาลงไป ตักไปเพิ่นเลยพี่น้องสเต็ปบ่มีหนัง บัดนี้สเต็ปหนังเด้อบัดนี้ โอ้ โอ้ตาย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  อืม อืม ปึ๊บปาดใส่หนังเข้าไป
ไปจะว่าได้
เออปาดหนังก่อนแม่พี่น้อง แกงหนังเด้อมื้อนี้แกงหนังเด้อมันแกงขี้เหล็กเด้อฮือ อืม ปัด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  เอาสำนีละพี่น้องเป็นไงล่ะพี่น้องเอ้ยหน้าตาสำหรับแกงขี้เหล็กใส่หนัง นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ ว้าว จังจังจัง มาเด้อมาเด้อมาเด้อแล้วละเด้อ มา พี่น้อง เป็นตาแซ่บ บ่ได้สนผู้ใดแล้วเด้อ หิวข้าว หิวจนอ่อนแอแล หนังหลายๆหนังหลายๆ อื้อหือ อืม อืม
เพื่อนมันยังไม่รู้ไง
อืม อืม
ข่อยยังชั่วลายข่อยไปเที่ยวว่าหมู อยากฟังเพลง จะชวนพี่เด่นไปเที่ยวพี่ใจ อยู่ไอ้ข้ามคลองไอ้นั่นโรตีสดอ่ะ
แซ่บหลาย ฮ้อนอืม ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด อืม
แกงขี้เหล็ก
สำหรับ
ไม่เอาอันเย็นๆมากินก่อน
คลิปนี้ แกงขี้เหล็กใส่หนัง
ข้างในน่ะเย็นๆน่ะ
นัด ลาวล้านเปอร์เซ็นต์นะ ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สร้างสรรค์
หวานอยู่นะ
คลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่ง แต่ก็ถ้าอยากเห็นว่า เมนูใดที่อยาก คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวที่ นำเสนอให้เบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์สวัสดีครับ
เสีย